สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกๆท่านครับผม ช่วงนี้ตลาดก็ค่อนข้างผันผวนนิดนึงนะครับ ใครที่เข้าตลาดมาใหม่นะฮะก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ มองกันไปยาวๆครับผม เรายังอยู่ในช่วงวิกฤตเงินเฟ้อนะฮะยังไม่จบสิ้นกันครับ ก็ต้องยอมรับว่าตัวเลขเศรษฐกิจออกมานั้นค่อนข้างที่จะกังวลนะฮะและศุกร์นี้ก็มีตัวเลขการจ้างงาน และอาทิตย์หน้าต่อกันไปเลยครับ ตัวเลขเงินเฟ้อ CPI มาแล้วนะครับ กลางสัปดาห์นี้เฟดก็จะหารือนะฮะเกี่ยวกับข้อมูลทุกๆอย่างนะครับนี่นะฮะเลยเป็นสาเหตุทำให้มีแต่ความกังวลนะครับ3วันดี4วันไข้แบบนี้แหละครับผมอันนี้ก็เป็นตัวเลขของเมื่อวานนะฮะแต่เปิดปีมานี้นะครับ S&P 500 เรายังกำไรอยู่นะครับและโดยเฉพาะ NASDAQ นะครับยังกำไรอยู่ฮะทีนี้เรามาดูในส่วนของ S&P 500 กันดีกว่าครับมาให้กำลังใจเพื่อนๆกันหน่อยฮะว่ากันด้วยสถิติ S&P 500 ครับแต่ก่อนจะไปดูสถิติ S&P 500 นะครับ เรามาแวะกันที่ Heat Map กันหน่อยครับ อันนี้เป็นตั้งแต่ 1 มกราคมนะครับ ถึงปัจจุบันนี้ครับ อันนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า sector ไหนที่มีการลดลง และ sector ไหนที่นักลงทุนเข้าลงทุนมากยิ่งขึ้นครับ ถ้าเห็นแบบนี้ โอ้โห เราดูง่ายเลยทีเดียวว่าเงินนั้นไหลไปทางพวก tech หมดนะครับ รวมถึง Finance นะครับ Basic Material ก็ไม่ธรรมดาฮะ ขึ้นมาได้โอเคเหมือนกันครับก็เป็นรอบๆไปครับ แต่ผมอยากให้เพื่อนๆมี mindset ในการดูแบบนี้นะครับ อยากให้เห็นว่าไอ้ที่มันเป็นตัวแดงแบบนี้นะฮะ อยากให้เห็นภาพว่ามันคือการลดราคานะครับ ตั้งแต่ต้นปีมานี่ไฟเซอร์ลดราคาไปแล้ว 19% ครับ UNH หุ้นที่ปีที่แล้วนะฮะ แตะไม่ได้เลยแพงมากๆ ปีนี้นะ ลดไปแล้ว 9% อะไรแบบนี้นะครับ ส่วนหุ้นของพี่มาร์คครับ ปีนี้ราคาเพิ่มไปแล้ว 53% เราต้องรีบมาดูแล้วครับว่าเราสมควรจะรีบเก็บกันตกรถหรือเปล่าครับ ถ้าใครไม่แน่ใจว่าจะเข้าราคานี้ดีหรือเปล่าฮะ วิธีง่ายๆเลยสำหรับนักลงทุนในระยะยาวนะครับ มีเงินเท่าไหร่แบ่งเงินเป็นหลายๆไม้หลายๆกองเลยครับเข้าไปก่อนเลยครับสักหนึ่งไม้ฮะไม่ต้องห่วงครับว่ามันเป็นหุ้นที่ดีอยู่แล้วครับถ้าเรามั่นใจระยะยาวอย่างไรก็ขึ้นมาครับเข้าไปสักไม้หนึ่งครับกันตกรถไว้ดีกว่าครับผมอยากให้เห็น mindset แบบนี้นะฮะลดราคาและราคาเพิ่มขึ้นมานะครับและอันนี้เป็นของเมื่อวานล่าสุดเลยครับก่อนตลาดจะปิดนะฮะถ้าไม่นับ Lumen Technology นะครับ Lumen จะอยู่ตรงนี้นะฮะเสี้ยวนิดเดียวเองครับผมนี่นะฮะหุ้นที่ทำได้ดีที่สุดเมื่อวานนะครับโอ้โหต้องบอกว่าผิดคาดมากครับก็คือ Merck นะฮะโอ้โหเราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับเมื่อวานถ้าไม่มี Lumen ครับ Merck นี่คือจะเป็นหุ้นที่ทำได้ดีที่สุดในตลาดเมื่อวานนะครับบวกมาเกือบ 4% เลยครับอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ Merck ขึ้นมาโดดเด่นได้นะครับจากข่าวอะไรและยังคงเป็นหุ้นที่น่าเก็บหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เรามาเจาะ Merck กันนะครับเด่นอยู่ตัวเดียวเลยแต่ก่อนไปเจาะไปดู S&P ที่ผมสัญญาไว้ก่อนดีกว่าครับผมว่ามีเพื่อนๆคนไทยเราลงทุน S&P 500 นะฮะไม่มากก็น้อยนะครับหรือลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกาที่เก็บหุ้นใหญ่ๆที่อยู่ในดัชนี S&P 500 ครับวันนี้มาดูกันดีกว่าครับว่า ปีที่แล้วเราติดลบไปใช่ไหมครับ มันจะมีสักกี่ปีนะครับที่เราติดลบปีติดติดกันนะครับ และปีนี้เรามีสิทธิ์ที่จะปิดบวกบ้างหรือเปล่าครับ ถ้าอิงตามสถิติทั้งหมด S&P500 ครับสถิติจริงครับที่ไม่มีบิดเบือน แสดงให้เห็นว่าการลดลงติดติดกัน 4 ปีนะฮะมีอยู่ 1 ครั้งครับ ติดลบ 3 ปีติดกันมีอยู่ 3 ครั้งครับ และติดลบ 2 ปีติดต่อกันมีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่าครับให้เพื่อนๆดูแค่ 3 ช่องนะครับที่สำคัญอันนี้คือปีคศนะครับ อันนี้คือราคา S&P500 ครับตั้งแต่เข้าตลาดมาปีนี้เลยนะฮะและนี่ฮะที่เราโฟกัสมากที่สุดก็คือผลตอบแทนครับ สีเขียวก็คือได้กำไรครับ สีแดงคือติดลบครับในช่วงแรกๆนะฮะคนนั้นยังลงทุนกันน้อยอยู่ครับว่าตลาดหุ้นมันคืออะไรนะฮะตั้งแต่เปิดมาปีแรกปีต่อไปนี่ติดลบ 4 ปีเลยนะครับลงมาเรื่อยๆเลยฮะให้เพื่อนๆคิดภาพนะครับว่าแรกๆมาคนยังไม่รู้จักว่าหุ้นคืออะไรนะครับและยังมีนักลงทุนชาวอเมริกันเป็นส่วนมากที่ลงทุนนะฮะยังไม่ทั่วโลกเหมือนณปัจจุบันนะครับกองทุนแทบจะไม่มีเลยนะฮะต่อมาครับเราเห็นแล้วครับว่ามีการติดลบถึง 3 ปีซ้อนนะครับไปเรื่อยๆฮะ3ปีซ้อนแล้วก็บวกกันที 4 ปีซ้อนเลยครับและนี่คือ 3 ปีซ้อนและก็มาอีก 4 ปีซ้อนนะฮะที่เราได้กำไรกันครับเพื่อนๆอยากให้สังเกตนะครับว่าตัวเขียวนั้นมันมากกว่าตัวแดงนะครับนี่ฮะระยะยาวมันก็จะเป็นแบบนี้แหละฮะ4ครั้งไปแล้ว 3 ครั้งไปแล้ว และนี่คือ 2 ครั้งนะฮะมีอีกไหมมีอีกไหม และนี่คือสิ่งสุดท้ายครับก็คือ 3 ครั้งนะฮะต่อจากนี้ไปครับผมอยากให้เพื่อนๆโฟกัสนะครับว่าปีวิกฤตที่ถือว่าหนักไม่แพ้กันเลยฮะอยู่ใน top 5 นะครับปี 2008 ครับวิกฤตการเงิน Hamburger Crisis ลดลงไป 38% นะครับหลังจากวิกฤตการเงินเพียงแค่ปีเดียวครับปีต่อไปเราปิดบวกเลยครับและปีนี้เราก็กำลังเจอกับวิกฤตการเงินเช่นกันนะครับจะเห็นว่าตั้งแต่ปี 2003 นะครับโอ้โหนี่บวกกันมาเยอะเลยนะฮะและเราไม่มีปีที่ปิดติดลบซ้อนกันเลยนะครับปี 2023 ครับ S&P เราบวกมาแล้ว 5% นะครับอันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูเป็นคร่าวๆนะครับดูเป็นกำลังใจนะฮะว่าในระยะยาวฮะแทบจะปิดประตูขาดทุนเลยนะครับแค่สม่ำเสมอและอยู่ในตลาดหุ้นให้นานพอนะครับและปีนี้เราก็มาลุ้นกันครับว่าเราจะปิดบวกได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าตามสถิตินั้นในการปิดติดลบติดติดกันมีน้อยมากๆเลยนะฮะถ้าเทียบกับทั้งหมดของตลาด S&P500 ครับขออนุญาตครับแวะกลับมาที่ Heatmap นะครับตั้งแต่มกราถึงปัจจุบันนะฮะลืมอีกแล้วครับช่วงนี้ลืมบ่อยมากเลยครับปั๊มปั๊มเปอร์ฮะนอนน้อยนะครับคือมีเพื่อนๆสอบถามกันมาครับว่าเฮ้ยทำไมแอดไม่แนะนำเกี่ยวกับหุ้นท่องเที่ยวเลยฮะเห็นว่าธุรกิจท่องเที่ยวมันไม่จีรังหรือเปล่าหุ้นท่องเที่ยวไม่ดีหรือเปล่าไม่ present กันเลยครับเพราะว่าเพื่อนๆหลายท่านก็เห็นว่าเป็นธุรกิจที่จะอยู่ยั่งยืนยงตลอดไปเลยฮะเพราะว่าท่องเที่ยวยังไงมันเป็นอะไรที่ entertainment ของมนุษย์เราอยู่แล้วครับเป็นธรรมดานะฮะและนี่คือกลุ่มท่องเที่ยวนะครับซูมกันหน่อยนะครับท่องเที่ยวตอนนี้ที่ติด S&P 500 ก็มี Booking ครับเป็นผู้นำเลยฮะรองลงมาก็เป็น Expedia ครับ RCL เป็นเรือสำราญนะครับ Carnival ก็เป็นเรือสำราญและ Norwegian ครับเป็นเรือสำราญเช่นกันครับผมสมัยก่อนครับผมมีหุ้นของ RCL ครับและ CCL โอ้โหเป็นหุ้นที่ผมชอบมากเลยครับเรือครูซนะครับเรือสำราญโอ้โหนักท่องเที่ยวขึ้นไปเรือสำราญครับท่องเที่ยวครึ่งเดือนบ้างเดือนหนึ่งบ้างครับทุกอย่างมีหมดในนั้นครับเป็นความใฝ่ฝันของผมมากเลยครับโอ้โหเป็นเจ้าของเรือสำราญเป็นเจ้าของหุ้นตัวนี้ท่าทางจะกินได้ยาวครับและผมมีมุมมองที่ดีเช่นกันนะครับในส่วนของธุรกิจการท่องเที่ยวนั้นไม่มีวันตายครับหุ้นปันผลผมมี2ตัว RCL CCL และตัวนี้ครับผู้นำผมจะพลาดได้ยังไงล่ะครับผมก็ต้องเก็บสิครับ Booking Holdings มีเหมือนกันนะครับ3ตัวในกลุ่มของท่องเที่ยวและณปัจจุบันนี้จะบอกว่าขายทิ้งเกลี้ยงไปหมดแล้วครับและผมไม่กลับไปกลุ่มนี้อีกแล้วนะครับกลุ่ม Travel Services ครับเราจากกันชั่วกับชั่วกันเลยครับผมสาเหตุที่ผมไม่กลับไปมองกลุ่มนี้อีกแล้วนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเพื่อนๆก็ลองพิจารณานะฮะแต่ละคนก็มีมุมมองแตกต่างกันคือผมได้ผ่านวิกฤตโควิดมาด้วยตัวเองเลยครับพยุงพอร์ตเนี่ยผ่านวิกฤตโควิดนะครับวิกฤตโควิดนั้นโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสสำหรับธุรกิจท่องเที่ยวแบบสุดๆเลยครับโดยเฉพาะเรือสำราญนะครับโอ้โห RCL CCL มันคือการรวมตัวของคนบนเรือสำราญไงครับเพื่อนๆและโควิดนั้นต้องเว้นระยะห่างตายสิครับถ้าพูดคำว่างานเข้านี่มันคือเบาบางไปครับมันต้องบอกว่าหายนะครับทำธุรกิจหาเงินไม่ได้เลยครับเพราะว่าเรือสำราญมันจะแตกแขนงออกไปไม่ได้อีกแล้วฮะมันคือการขาย service ครับผมเพื่อนๆรู้ไหมครับว่า RCL กับ CCL นั้นเคยจ่ายปันผลนะฮะได้งดงามมากๆนะครับและมีการขึ้นปันผลด้วยปัจจุบันนี้ครับไม่ใช่แค่ปรับลดครับตัดเกลี้ยงเลยนะฮะตัดไปเลยครับทั้ง RCL และ CCL มันทำให้ผมได้เรียนรู้เหมือนกันนะครับว่าการเลือกหุ้นปันผลดีๆสักตัวนะครับเราไม่ใช่มองแค่ payout ratio ต่ำนะฮะไม่ใช่มองแค่การขึ้นปันผลอย่างต่อเนื่องเราจะต้องมองไปถึงอนาคตของธุรกิจด้วยนะครับว่ามันกันวิกฤตได้มากแค่ไหนนะครับอนาคตธุรกิจยังคงแข็งแกร่งอยู่หรือเปล่าเป็นเทรนด์อนาคตหรือเปล่ามันต้องดูอะไรหลายๆอย่างประกอบกันนะครับผมบอกเลยว่า RCL ก่อนจะเป็นแบบนี้นะฮะมีการจ่ายปันผลที่ถือว่าแข็งแกร่งนะครับไม่ได้เยอะแต่เติบโตก็เป็นเลข2หลักนะครับกลับกลายเป็นแบบนี้แล้วฮะและเราจะเก็บหุ้นแบบนี้ยันเกษียณถูกต้องไหมครับถ้าเราเกษียณปุ๊บเราจะเจออีกหลายวิกฤตฮะโอ้โหใกล้จะเกษียณแล้วมาตัดแบบนี้นี่รับไม่ได้นะฮะทำใจไม่ได้เลยจริงๆครับเพื่อนๆครับจะต้องมองในส่วนของยาวๆนะฮะกันวิกฤตหรือเปล่าอนาคตหรือเปล่านะครับปันผล safe อย่างเดียวแบบนี้ก็ไม่พอครับเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยฮะ คือ 2 ตัวนี้นะครับ โดยเฉพาะ CCL ครับ หาเงินไม่ได้ครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเขาทำอะไรนอกจากการตัดปันผลนะฮะ คือการต้องเอาเรือมาขายนะครับ เพื่อนๆที่ไทยน่าจะเคยได้ยินข่าวที่ว่าการบินไทยนี่บินไม่ได้ต้องมานั่งขายขนม ขายเบเกอรี่ หน้าการบินไทย หน้าสนามบินอะไรประมาณนี้นะฮะ RCL อะไรอย่างนี้ก็เหมือนกันครับ อะไรที่ขายได้ต้องขายแล้วครับ เพื่อพยุงนะครับ ผมกำลังจะสื่อว่าหุ้นท่องเที่ยวนะฮะ เป็นธุรกิจที่อ่อนไหวมากๆกับวิกฤตโรคระบาดนะครับ อ่อนไหวจริงๆครับ หุ้นร่วงกราวมากๆ และเพื่อนๆฮะ เราเป็นนักลงทุนระยะยาวครับ เพื่อนๆคิดว่าเราจะไม่เจอโรคระบาดที่เก่งกว่าโควิดเหรอครับ มันต้องมีอยู่แล้วฮะ สมัยก่อนนะฮะ รุ่นพ่อรุ่นแม่ปู่ย่าตายายมาเลยครับ ไข้เลือดออกอะฮิวา สมัยนั้นคือหนักมากๆนะฮะ ยังไม่มียารักษาครับ และก็มาโควิดฮะ เชื้อโรคมันค่อนข้างที่จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ ตามวิวัฒนาการยาของเราครับ ผมมั่นใจเลยฮะ ไม่ช้าก็เร็วครับ โรคระบาดที่เก่งยิ่งกว่าโควิด มันต้องมา มันต้องมีแน่ๆฮะ และพวกนี้แหละครับ มันจะต้องร่วงลงไปกราวอีกรอบครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็นภาพไปดูกราฟกันดีกว่านะฮะ Royal Caribbean Cruises นะครับ ตัวย่อ RCL 5 ปีดูครับ ลบ 39.97 ครับ ให้ฉันรอแล้วได้อะไรฮะ โอ้โห นิวจิ๋วมาเลยครับ ถือเพื่ออะไรครับเนี่ย ปันผลก็ไม่มีไปแล้วครับ ถ้าหุ้นที่แบบว่าถือแล้วยังมีปันผลบ้างมันก็ยังพอที่จะก้อมแกล้มได้หน่อยฮะ แต่นี่ถ้าเราถือโดยที่มันไม่มีปันผลและหุ้นก็เสี่ยงแบบนี้ครับ โอ้โห จะเก็บเพื่ออะไรฮะเนี่ย นี่ครับวิกฤตโรคระบาดครับ หุ้นร่วงระนาวเลยครับ นี่ของ RCL นะฮะ เดี๋ยวไปดู CCL เช่นกันครับ จะเหลืออะไรครับ และป่านนี้ยังไม่ฟื้นเลยฮะเพื่อนๆ ยิ่งถัวยิ่งลงนะครับ ยิ่งถัวยิ่งลง และไม่รู้ว่าจะฟื้นเมื่อไหร่ครับ และถ้าฟื้นขึ้นมาได้แล้วสมมุตินะฮะ มาจุดใกล้ๆตรงนี้แล้ว หรือจุดใกล้ๆตรงนี้ เจอโรควิกฤตระบาดอีกก็เป็นไงครับ ก็ร่วงอีกนะฮะ และปัจจุบันนี้ไม่มีปันผลถือไปก็ไม่ได้อะไรครับ และอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ผมจะบอกว่าในระหว่างที่วิกฤตโรคระบาดนะครับที่ไม่มีรายได้นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมคือเรื่องหนี้สินนะครับที่จะต้องเอาเงินมาหมุนครับ บริษัทที่อยู่ใน S&P500 คือบริษัทใหญ่นะครับ ต้องอย่าลืมพนักงานระบบทุกอย่างค่าใช้จ่ายมหาศาลครับ และนี่นะครับผมอยากจะบอกว่า CCL นั้นมีหนี้สินที่เพิ่มขึ้นมหาศาลกว่าตอนช่วงพีคมากๆนะครับ และผมยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะบรรเทาหนี้ได้ตอนไหนเลยครับ และปันผลมันจะกลับมาเมื่อไหร่ครับ เพื่อนๆดูครับว่านักลงทุนนั้นไม่เข้าช้อนนะครับ เหมือน RCL RCL ที่ขึ้นมาได้เพราะว่าเขายังมีหลังบ้านที่พอจะโอเคหน่อยนะครับนี่ฮะและหุ้นแบบนี้ฮะหุ้นท่องเที่ยวนั้นมีกี่ตัวครับที่เป็นแบบนี้ ต้องบอกว่ามันค่อนข้างเสี่ยงนะครับ นี่คือเป็นเหตุผลที่ผมเลิกแล้วนะฮะแม้จะเป็นธุรกิจที่ยืนยาวไปตลอดกับมนุษย์นะครับ แต่มันอ่อนไหวมากครับ ผมจะเสี่ยงขนาดนี้ไปทำไมล่ะครับ ในเมื่อผมอยู่ในตลาดหุ้นอเมริกาที่มีหุ้นที่เสี่ยงน้อยกว่านี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองคิดวิเคราะห์พิจารณากันดูนะครับ โอเค จบกันไปแล้วฮะ เราไปดูในส่วนของพระเอกของเราดีกว่าครับ ก็คือบริษัท Merck นะครับ ที่ทำทั้งยาคนและสัตว์นะครับ และที่เขาเด่นที่สุดก็คือยารักษามะเร็งที่ชื่อว่า Keytruda ครับ อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดเลยนะครับ เมื่อจบปี 2022 ครับ ตัวยาที่ขายดีที่สุดในโลกมีตัวยาตัวไหนบ้างครับ ตัวแรกเลยครับคือไฟเซอร์ฮะแน่นอนครับโควิดไม่ต้องสืบครับ แต่ที่รองลงมาครับผู้ถือหุ้น AbbVie ครับยิ้มแฉ่งเลยฮะว่า Humira ครับเป็นยาที่ขายดีอันดับ 2 ของโลกเหล่านี้เลยนะครับแต่เพื่อนๆครับผมอยากให้ตัดไฟเซอร์เพราะยอดยาโควิดจะค่อยลดลงแน่นอนครับในอนาคตและตัด AbbVie นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะหมดสิทธิบัตรแล้วนะฮะตัวนี้นี่จะตกลงไปอย่างแน่นอนนะครับแต่เพื่อนๆครับผมอยากจะแนะนำว่าเห็นศักยภาพของตัวยาที่ AbbVie ทำไหมครับและตอนนี้ AbbVie กำลังทำตัวยาที่ดีกว่าตัวนี้นะฮะยอดขายพุ่งขึ้นมาแบบว่าสุดมากๆครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าราคา AbbVie นั้นแม้เจอวิกฤตยังแข็งมากๆเลยนะฮะไม่ลงมาเลยนักลงทุนเข้าเก็บกันตลอดนะครับใครขายออกก็มีคนที่พร้อมจะเข้าเก็บครับนี่คือศักยภาพของ AbbVie นะฮะอย่าขายเลยครับ AbbVie เราถือเราก็ยังได้ปันผลไปเรื่อยๆนะครับอนาคตตัวยาตัวนี้จะลงไปแต่ AbbVie จะมีตัวยาที่ทดแทนขึ้นมาได้แน่นอนครับและถ้าไม่มีไฟเซอร์ไม่มี AbbVie ใครล่ะครับก็เป็นเมอร์กนะสิครับคีทรูด้าซึ่งถูกคาดว่าจะขึ้นมาเป็นมือวางอันดับหนึ่งเลยนะครับแต่ณปัจจุบันนี้ก็สามารถเคลมได้แล้วครับว่าเป็นตัวยารักษามะเร็งที่ขายดีที่สุดในโลกครับเพื่อนๆที่มีหุ้นเมอร์กทุกคนครับเพื่อนๆภูมิใจได้เลยฮะว่าได้เป็นหุ้นส่วนของบริษัทที่มีหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุดในโลกนี้ครับตัวยาคีทูด้านั้นถือว่าเป็นยาสารพัดนึกในส่วนของมะเร็งนะครับอันนี้รักษาได้หลากหลายเลยนะครับและตอนนี้ฮะที่เขากำลังพัฒนาตัวยาคีทูด้าขึ้นไปอีกหนึ่งศักยภาพนะครับเหมือนกับ up level ครับคือจะทำให้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งครับไม่นานมานี้ราคาหุ้นเมิร์กนั้นลงมาเรื่อยๆนะครับสาเหตุมีอยู่2อย่างด้วยกันครับ1คือไตรมาสที่พลาดเป้าไปนะครับแต่ไม่เยอะฮะก็ส่วนมากเมิร์กนั้นจะทำไม่ค่อยพลาดนะครับแต่ไตรมาสล่าสุดนั้นก็พลาดไปนะครับและความคาดหวังของรายได้ในปีนี้ก็ถูกทำให้ปรับลดลงด้วยนะครับผู้ถือหุ้นก็ผิดหวังไปนะฮะและบวกกับตัวยาคีทรูด้าเนี่ยแหละครับจะพัฒนาให้หลากหลายครับแต่ว่าล้มเหลวนะครับในส่วนของการจะบำบัดเคมีแบบ combo นะฮะก็คือเอาคีทรูด้าเนี่ยไปเสริมนะครับอันนี้คืออยู่ในขั้นทดลองที่3นะฮะแต่ว่าล้มเหลวไปแต่ว่าเมื่อวานนะครับที่หุ้นนั้นพุ่งขึ้นมาก็ได้รับการคาดหมายว่าจะมีการแก้ไขนะฮะถ้าทางเมิร์กจะเอาให้ได้นะครับจะทำให้ตัวคีทูด้าเนี่ยนะฮะไปเข้ากับตัวยาอื่นๆได้อีกครับโอ้โหเพื่อนๆครับจินตนาการสิครับว่านี่ครับเกือบ 20,000 ล้านและในอนาคตครับเมิร์กจะทำให้ตัวนี้พุ่งยิ่งขึ้นไปอีกครับเมื่อตัวยาหลักกลายเป็นทั้งหลักและเสริมแม่มันก็สุดขึ้นสิครับผมอยากให้ดูตัวนี้อีกนิดนึงครับผมตัดโมเดอร์นาออกไปนะฮะเพราะว่าเป็นโควิดเหมือนกันตัวยาที่ต่อไปคือ Bristol Myers นะครับมีตัวยาที่ไม่เลวเลยอยู่ใน S&P 500 ด้วยนะครับลองมาคือ Johnson Johnson ครับ Gilead Bristol อีกแล้วครับและ Sanofi ครับ Bristol Myers ติดทั้ง 1 2 3 นี่ทำไมแอดไม่แนะนำเลยเดี๋ยวไปดูราคากันดีกว่าครับ Bristol Myers Squibb ตัวย่อ BMY ครับตอนนี้ราคาจับต้องได้ครับอยู่ที่ 68 เหรียญเท่านั้นนะครับ PE อยู่ที่ 8 เท่านั้นเอง และ Yield อยู่ที่ 3.29% นะครับทุกอย่างก็ดีทำไมแอดไม่แนะนำอ่ะคือตัวนี้นะฮะเป็นตัวยาที่แหมดีขนาดนี้ผมจะพลาดได้ยังไงล่ะครับผมมีเก็บที่พอร์ตหลักนะครับแต่ไม่มีการทำให้หุ้นเติบโตขึ้นมาเป็นระยะเวลาที่นานแล้วนะฮะทิ้งไปเลยฮะเก็บกินปันผลอย่างเดียวคือเพื่อนๆครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเหมือนกันครับหุ้นนี้ทั้งที่เพื่อนๆเห็นแล้วนะครับว่ามีตัวยาที่ติด top เลยนะครับตั้ง3ตัวยาด้วยกันปกตินี่เป็นแบบนี้นี่โอ้โหหุ้นต้องพุ่งแล้วแต่ดูฮะ1ปีที่ผ่านมานะเฉพาะราคาอย่างเดียวเฮ้ยทำไมมันขึ้นขึ้นลงลงผันผวนไม่เหมือนกับเพื่อนๆเลยนะครับ5ปีที่ผ่านมาดูฮะ5ปี 4% พระเจ้าเฮ้ยอะไรเนี่ยและ10ปีนะฮะ 76% เท่านั้นเองครับคือผมก็ยังหาสาเหตุไม่ได้เหมือนกันครับว่ามันเป็นเพราะอะไรครับทำไมนักลงทุนไม่สนใจเลยครับไอ้ที่จะพอที่จะคาดเดาได้นะครับก็คือ BMY นะครับทำยาที่คล้ายๆกับทาง Merck นะฮะทำยาคล้ายๆกับ LLY ฮะ Lilly แต่มันไม่รู้เป็นไรครับมันไม่ตื่นเต้นเท่ากับ Merck เท่ากับของ Lilly นะฮะเหล่านั้นคือเหมือนจะว่าทำแล้วก็มีลุ้นมากกว่านะครับอะไรประมาณนี้ฮะและอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้นะครับคือข่าวการทดลองนะฮะของ BMY นั้นไม่ค่อยจะมีออกมาสู่สาธารณชนมากนักสักเท่าไหร่นะครับถ้าเปรียบเทียบกับเพื่อนๆครับแต่ละสำนักไม่ค่อยเชียร์ไม่ค่อยเล่นข่าว BMY กันเลยนะครับไม่รู้ว่าเป็นลูกชังหรืออะไรฮะตอบไม่ได้เหมือนกันครับก็ผมเลยไม่ได้เชียร์ฮะผมจะเชียร์ในส่วนของผลตอบแทนที่ดีที่สุดนะครับถึงหุ้นดียังไงแต่ถ้าผลตอบแทนนะครับกราฟมันเป็นแบบนี้ผมก็ไม่เชียร์นะฮะแม้ว่าหุ้นนี้จะดีก็ตามเพราะเงินทุนเราก็มีจำกัดนะครับแบบนี้ฮะ10 ปีมันแพ้ทั้ง Merck ทั้ง AbbVie ทั้ง Lilly ฮะแพ้หมดเลยไปเก็บ3ตัวนั้นดีกว่าครับแต่ก็ฟันธงครับว่าก็เป็นหุ้นระดับโลกแล้วก็เป็นหุ้นที่ดีนะครับใครเก็บอยู่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นหุ้นไม่ดีนะฮะก็เป็นหุ้นดีเหมือนกันครับแต่อนาคตนั้นก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ BMY นั้นก็มีพอร์ตที่ใหญ่พอสมควรครับประมาทไม่ได้เหมือนกันครับถ้าใครอยากเข้าเก็บด้วยราคา68เหรียญนี่ผมก็ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าเก็บหุ้นนึงนะครับเพราะว่าดูฮะ PE 8 เท่านั้นเองครับค่าเฉลี่ยตอนนี้ Healthcare อยู่ที่20 ขึ้นไปนะครับมาดูในส่วนของพระเอกดีกว่าครับ Merck นะครับอยู่ที่111เหรียญครับผม PE ตอนนี้อยู่ที่15ครับก็ยังถือว่าโอเคนะครับเพื่อนๆตรงนี้นิดนึงครับ PE ของ Seeking Alpha เป็นในส่วนของ Forward PE นะครับมีสอบถามมาว่า PE ทำไม Seeking Alpha ไม่ตรงกับของที่อื่นนะครับที่อื่นนั้นส่วนมากจะไม่ค่อยเป็น Forward PE ครับ Forward PE นั่นหมายความว่าเป็น PE ที่ดูข้ามไปในส่วนของการคาดการณ์ปีต่อไปคาดการณ์รายได้ที่จะเข้ามานะฮะผมจะชอบในส่วนของ forward PE มากกว่าครับแล้วแต่มุมมองของนักลงทุนนะฮะส่วน yield ครับอยู่ที่ 2.73 นะครับต่ำกว่า 3% ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ1ปีที่ผ่านมาเฉพาะราคานะครับ422ครับ5ปีที่ผ่านมา113ครับและ10ปีก็คือ 171%ครับแต่ถ้า 10 ปีมานี้เพื่อนๆเอาปันผลทบลงไปนะฮะลงทุนซ้ำไปใน Merck ครับจาก 171% ครับเพื่อนๆจะได้ผลตอบแทนกลายเป็น 266% เลยนะครับเพราะว่า Merck นั้นมีการขึ้นปันผลที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ Dividend Summary ของ Merck ครับเห็นไหมครับว่ามีการขึ้นปันผลอยู่ตลอดนะฮะ 5 ปีที่ผ่านมาเฉลี่ย 9.21% นะครับไม่เลวเลยทีเดียวครับและเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วก็เพิ่งประกาศขึ้นมา 6% ครับส่วนมาก Merck นั้นจะขึ้นปันผลประมาณปลายปีนะครับ Dividend Growth ครับก็มีการปรับขึ้นปันผลมาตลอด 12 ปีติดและ Payout Ratio นั้นเหลือๆเลยครับ 36.90% นะครับอีกหนึ่งหุ้นยาครับที่ได้รับการถามถึงนะครับว่าควรจะเก็บต่อไปดีหรือเปล่าครับก็คือ Moderna mRNA นั่นเองครับราคาอยู่ที่144เหรียญต่อหุ้นครับ PE อยู่ที่7นะครับและไม่มีปันผลนะครับอันนี้เป็นส่วนที่ผู้ถือหุ้นนะครับใครจะเข้าลงทุนนั้นต้องพิจารณาเลยนะครับเพราะว่าการถือผ่านวิกฤตครับการถือรอราคารอกำไรของเราจะไม่มีปันผลเข้ามานะฮะไม่มีค่าเสียเวลานั่นเองครับถ้าใครเป็นสาย Day Trade นี้ผมก็ไม่ห่วงหรอกครับสายนี้สามารถทำกำไรได้ดีอยู่แล้วนะครับแต่ผมกำลังจะสื่อของนักลงทุนระยะยาวฮะที่ไม่ค่อยได้ขายกันนะครับอันนี้ก็ต้องพิจารณาให้ดีฮะว่าสมควรจะเก็บหุ้นแนวนี้หรือเปล่าครับเพราะว่าการที่จะได้กำไรครับคือเข้าถูกขายแพงเท่านั้นครับในส่วนของหุ้นที่ไม่มีปันผลนะครับ1ปีที่ผ่านมาครับบวกไป 13% ครับยังไม่ถึง5ปีนะครับเลยไม่มีเปอร์เซ็นต์ขึ้นครับเข้ามาได้ไม่กี่ปีเองนะครับนี่ขึ้นมาจุดสูงสุดโอ้โห ใครเข้าตรงนี้นี่เสียวสันหลังวาบแทนเลยครับถ้ารักจริงๆนะครับต้องทำใจ DCA มาเรื่อยๆนะครับก็เข้ามาสู่ในคำถามว่าสมควรที่จะ DCA ต่อไปดีหรือเปล่านะครับเพราะว่าบางท่านนี่ต้องยอมรับว่ากระแสโควิดนั้นจางลงเร็วมากๆครับนี่ขึ้นมาได้โดยเพราะโควิดนะครับคือตอนนี้โมเดอร์นานะฮะเป็นหุ้นยานะครับที่อยู่ใน S&P ที่ได้อานิสงส์จากโควิดจริงๆนะครับที่เขาสามารถเข้ามาได้ต้องยอมรับตามตรงครับโมเดอร์นานั้นเป็นบริษัทที่ใหม่มากๆฮะก่อตั้งเมื่อปี 2010 เท่านั้นเองนะครับถือว่าเข้า S&P ได้เร็วมากๆครับและจากโควิดซาครับโอ้โหต้องบอกว่ากราวเลยฮะเพราะว่ายอดโควิดนั้นก็ร่วงฮะดูอย่างไฟเซอร์ได้แต่ไฟเซอร์นั้นผมไม่ค่อยห่วงหน่อยครับเพราะว่าพอร์ตนั้นเขาใหญ่มากๆครับมีตัวยาหลากหลายเพื่อนๆสามารถดูรีวิวไฟเซอร์ได้นะครับมีอยู่ในช่องด้วยแต่โมเดอร์นาครับถือเป็นหุ้นยาใน S&P ที่มีพอร์ตเล็กจริงๆครับถ้าเทียบกับเพื่อนๆนะฮะแม้ว่าตอนนี้ครับเขาจะได้ไป co กับเมอร์นะครับตอนนี้กำลังพัฒนาวัคซีน mRNA มะเร็งผิวหนังนะครับที่จะแบ่งผลกำไรกับเมอร์ 50-50 เลยครับและตอนนี้ฮะอัปเดตนิดนึงครับจากที่เราคุยกันเรื่องข่าวนี้นะครับในขั้นเฟสที่1นะฮะตอนนี้ครับมีอัปเดตว่าขึ้นเฟส 2 แล้วนะครับต่อไปจะเป็นเฟส 3 และจากเฟส 3 จะขอ FDA แล้วครับและเมื่อไม่นานมานี้ครับโมเดอร์นานั้นออกมาดักคอเลยครับบอกว่าสำเร็จแน่ๆวัคซีนตัวนี้ยังไงก็ออกแน่ๆนะครับต้องบอกว่า FDA นั้นเตรียมรอไว้เลยแล้วครับแล้วก็ขอให้ช่วยอนุมัติให้มันง่ายๆหน่อยนะฮะ ให้มันออกง่ายๆหน่อยครับออกมาดักคอกันเลยทีเดียวนะครับถ้านะฮะสำเร็จจริงๆครับผมว่าไม่ใช่ราคานี้ครับแม้จะแบ่งกัน 50-50 นะครับแต่ผมว่าน่าจะช่วยให้ราคาโมเดอร์นานั้นขึ้นมาได้นะครับก็จะต้องมี take ความเสี่ยงกันหน่อยละครับเพื่อนๆฮะผมบอกเลยว่าถ้าโมเดอร์นาตัวนี้ไม่สำเร็จนะครับโอ้โหมีโอกาสที่จะโดนนักลงทุนเทขายครับเพราะว่านักลงทุนนั้นที่ยังอยู่ก็ต้องคาดหวังกับตัวนี้แหละฮะที่ได้เมิร์กมาช่วยนะฮะถ้าไม่มีตัวนี้ผมยังไม่เห็นเลยครับว่าอะไรที่จะทำให้โมเดอร์นานั้นสามารถขึ้นมาได้ที่อยู่ในจุดนี้นะครับถือว่าเป็นหุ้นที่มีความเสี่ยงครับใครที่จะเข้าโมเดอร์นานะฮะหรือว่าจะ cut loss ดีหรือเปล่าครับแหมผมมาตอบลำบากนะครับอันนี้เป็นส่วนของเพื่อนๆต้อง take ความเสี่ยงเองนะครับแต่ถ้าหันไปดูอีกทีฮะกับเพื่อนของเขาก็คือเมิร์กนะครับผมบอกเลยว่า safe กว่าเยอะครับและเพื่อนๆถือแบบได้ปันผลด้วยฮะและได้ปันผลแบบอุ่นใจครับและอีกอย่างหนึ่งฮะไอตัว mRNA เนี่ยนะครับรักษามะเร็งผิวหนังนะครับจะนำไป combo กับเจ้าคีทูด้าฮะยาอันดับหนึ่งของเมิร์กอีกแล้วครับเห็นไหมครับว่าเมิร์กนั้นพยายามให้คีทูด้านั้นจะเอาไป combo อีกได้หลากหลายกับตัวยาเลยนะครับเขาบอกว่าเมื่อ combo กันนะครับอันนี้จะทำให้ความเสี่ยงของการเกิดซ้ำนะครับหรือเสียชีวิตนะฮะลดลงไป 44% ในผู้ป่วยมะเร็งผิวหนังนะครับมีตัวเลขออกมายืนยันนะครับเมิร์กจะทำให้คีทูด้านั้นพัฒนา up step ไปอีก1เลเวลนะครับและผมคิดว่าใครที่เห็นว่าเมิร์กราคานี้แพงนะครับเพื่อนๆอาจจะรอก็ได้นะฮะใครเล่นจังหวะก็รอกันได้ครับแต่สำหรับนักลงทุนระยะยาวนะครับที่ไม่ค่อยได้ดูราคานะฮะที่ไม่มีเวลาศึกษาหุ้นนะครับแนะนำเลยครับเพื่อนๆว่าแบ่งไม้เข้าครับราคานี้ก็เข้าไปก่อนเลยครับอย่างน้อยก็ถือไว้นะฮะแม้ว่าจะดอยยังเก็บกินปันผลตรงนี้ได้ครับเพื่อนๆจะเห็นว่าโอ้โหอะไรเนี่ยเมิร์กบริษัทเก่าแก่ทำไมราคาแค่111เหรียญเท่านั้นเองยังแพ้โมเดอร์นาเลยครับเมิร์กครับเข้าตลาดมาตั้งนานแล้วครับ 1993 นะครับแล้วก็มีผ่านวิกฤตมาเยอะแยะมากมายนะครับโดยเฉพาะวิกฤตปี 2000 นี่โอ้โหร่วงลงไประนาวเลยนะครับตรงช่วงนี้ครับวิกฤตในช่วงปี 2000 นี่ฮะหุ้นยานี่โดนกันเยอะมากนะครับโดนมากโดนน้อยว่ากันไปครับเป็นในส่วนของวิกฤตแล้วก็ความกังวลเกี่ยวกับหุ้นยาครับและก็ไม่ได้มีการเติบโตแบบณปัจจุบันนะครับเฉพาะหุ้นใหญ่ๆนะครับหุ้นที่ไม่ได้รับผลกระทบช่วงปีนี้ฮะผมเห็นว่ามีอยู่แค่หุ้นเดียวนะฮะที่รอดออกมาได้นั่นก็คือหุ้น Johnson Johnson ครับหรือว่า J&J เท่านั้นเองครับนอกนั้นนี่มากน้อยว่ากันไปครับแต่เมิร์กนั้นโดนเยอะหน่อยครับแต่ไปมาก็พุ่งขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าอย่าลืมครับว่าคีทูด้าครับก็ค่อยๆนำเงินให้เมิร์กมาเรื่อยๆครับเมิร์กก็นำไปต่อยอดมะเร็งต่างๆครับไปต่อยอดตัวยาอื่นๆทั้งคนและสัตว์ครับขยายออกไปเยอะแยะมากมายครับ Headquarter อยู่ที่นิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกาและที่ราคาเมิร์กยังอยู่ที่111ครับเพื่อนๆเมิร์กนั้นมีการ split นะฮะหรือว่ามีการแตก par ออกมาถึง6ครั้งครับถ้าไม่นับการแตก par ถึง6ครั้งที่ผ่านมานะครับราคาเมิร์กนั้นอาจจะอยู่ที่โอ้โหพันแล้วก็ได้นะครับการแตก par นั้นคือการให้ราคาหุ้นนั้นลดลงไปครับและจำนวนหุ้นเพิ่มมากขึ้นครับการทำแบบนี้ก็คือบริษัทนั้นเห็นว่า น่าจะดึงเงินจากนักลงทุนได้นะ แต่ว่าราคามันเหมือนจะแพงไปหน่อยครับ ก็เลยทำการแตกพาร์ เป็นจิตวิทยาแบบหนึ่งก็ว่าได้ครับทำให้เหมือนราคาหุ้นมันถูกลงนะฮะ เข้าถึงได้ง่าย แม้ว่าปัจจุบันนี้เราสามารถซื้อเศษหุ้นกันได้แล้ว แต่จิตวิทยานี้ก็ยังใช้ได้กับนักลงทุนรายย่อยครับนะครับ สรุปเลยฮะทั้งหมดทั้งมวลครับเมิร์กนะครับเป็นหุ้นที่จะทำเงินได้ในอนาคตอีกมหาศาลนะครับ รวมถึงพอร์ตการทดลองเนี่ยก็เยอะครับ มุมมองวิสัยทัศน์ชัดเจนครับ จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆฮะ และดูการเติบโตของเมอร์ครับ ถือไปได้ทั้งราคาได้ทั้งปันผลครับ ตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งหุ้นครับที่ผมน่าจะเก็บตลอดไปนะครับ ยาวยันเกษียณแน่นอนครับ จะไม่มีการขายใดๆออกไปเลยครับ โอเคฮะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม